กล่าวสวัสดีพี่น้องทุกทุกท่านเนาะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องบ่าวลาวใต้เช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องมื้อนี้ก็ถือว่ามีสาระน่ารู้มาฝากพี่น้องเนาะก็คือสิมาอ่าเว้าเกี่ยวกับสินค้าเนาะในลาวที่ว่าเอ้ยก่อนอื่นเดี๋ยวทักทายเป็นภาษาไทยพี่น้องเพราะว่ามีแฟนคลับพี่น้องเนาะส่งมาคำหยังเพิ่นว่าส่งคอมเมนต์เข้ามาเพิ่นว่าอยากให้เว้าเป็นภาษาไทยเสียงเจ้าสิหล่อเพิ่นว่าเอ้าทดสอบเนาะมันสิหล่อแท้หรือบ่เนาะสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องบ่าวลาวใต้นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับมารู้จักนะครับสินค้าไทยนะครับในลาวนะครับที่คนลาวเนี่ยอย่างผมนะครับนิยมในการใช้แล้วก็ในการกินในการในชีวิตประจำวันนะครับว่ามันจะมีสินค้าอะไรบ้างนะครับ ไปดูไปฟังพร้อมๆกันเลยนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดในสิ่งที่ผมรู้เท่านั้นนะครับ ถ้ามันผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับโอเคพี่น้องเปลี่ยนมุมเนาะเปลี่ยนมุมมานี่ก็สิมาเว้าเลยพี่น้องเนาะว่าสินค้าในลาวที่คนลาวนิยมมันมีหยังแหน่พี่น้องอาจสิมีผิดพลาดหรือว่าเว้าผิดก็ต้องขออภัยทุกคนเนาะเพราะว่าข้าพเจ้าก็อ่ะบอกทุกคลิปเอาเป็นเพียงความเห็นส่วนตัวพี่น้องส่วนตัวเนาะก็ถือว่าถ้ามันผิดก็ขออภัยทุกคนเอาละกันเนาะสิเอาข้อมูลส่วนตัวแล้วก็ข้อมูลที่ว่าเคยเห็นแล้วก็หวังว่าทุกคนสิอ่าเข้าใจนำกันเนาะพี่น้องอันดับที่ห้าเนาะตั้งอ่าของใช้ในเรือนเนาะอันดับที่ห้าก็คือของใช้ในครัวเรือนเนาะเช่นพวกหม้อหุงข้าวเครื่องอ่าเครื่องปั๊มน้ำมันพี่น้องเนาะตู้เย็นโทรทัศน์อิหยังพวกนี้ก็ถือว่าคนลาวนิยมมาตั้งแต่สมัยอ่าที่ว่าประเทศลาวเพิ่นเปิดประเทศใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะก็พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในเรือนเช่นปัจจุบันนี้ก็มีอ่าหลายยี่ห้อให้เลือกต่อไปพี่น้องเป็นอันดับสี่พี่น้องอันดับสี่ก็คือเครื่องสำอางพวกสบู่เนาะพี่น้องพวกยาสีฟันผงซักฟอกหรือว่าแฟบภาษาลาวเอิ้นว่าแฟบเนาะก็ยังนิยมตั้งแต่อดีตจนถึงอ่าเดี๋ยวนี้พี่น้องพวกเครื่องสำอางเนาะก็พวกที่ว่าคนใช้ทั่วไปพี่น้องพวกถึงแม้ว่ามันสิอ่าเป็นบริษัทต่างประเทศเนาะแต่ว่าเพิ่นมาลงทุนอยู่ประเทศไทยแล้วก็เพิ่นอ่าลาวกับเฮานี่ก็เอาของจากประเทศไทยมาอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องแล้วจั่งมาติดเป็นสลากเป็นภาษาลาวอีกเทื่อหนึ่งเนาะสามพี่น้องสามก็คือเครื่องยนต์พี่น้องพวกรถพวกรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็พวกรถไถนาแล้วพวกเครื่องจักรเกี่ยวกับการเกษตรเนาะพี่น้องอะไรต่างๆก็ถือว่ายังถ้าว่าบอกถึงของไทยมันคนลาวสิเข้าใจว่ามันเป็นของที่ดีกว่าของเวียดของจีนเนาะพี่น้องของเวียดของจีนเพิ่นก็ดีแต่ว่ามันก็ถ้าว่ากันตามตรงก็คือเรื่องของอายุการใช้งานถือว่าต่างกันเนาะพี่น้องโอเคอ่าอันดับสองพี่น้องอันดับสองก็คือพวกเสื้อผ้าเนาะพวกเสื้อผ้าพวกโส้งพวกกางเกงพี่น้องพวกรองเท้าพวกเกิบที่จริงอยู่มันมีของจีนของเวียดของต่างประเทศเข้ามาแต่ว่าถ้าว่าเรื่องของไทยเป็นคนลาวสิเข้าใจได้ว่าเป็นของที่มีคุณภาพและก็ถึงว่าแม่นราคาแพงก็สิยอมจ่ายเนาะพี่น้อง
Okay.
อันดับหนึ่งพี่น้องอันดับหนึ่งเป็นอันดับที่ว่าก็คือพวกอาหารขนมเครื่องดื่มเนาะชูกำลังพวกอ่าเครื่องดื่มผลไม้ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเครื่องดื่มทุกชนิดเนาะพี่น้องบ่สิเป็นอ่าพวกผงชูรสรสดีเนาะพี่น้องเครื่องปรุงอาหารเนาะพวกนี้ก็ถือว่าคนลาวนิยมก็คือสิฮู้กันเลยพี่น้องคือผู้ค้าก็ทำคลิปเฮ็ดคลิปเนาะก็คือพี่น้องสิสังเกตว่าในของเรือนผู้ค้าใช้ของไทยเนาะพี่น้องเนาะมีหยังแหน่เนาะพี่น้องนับตั้งแต่รถเสื้อผ้าอะไรก็ของกินของใช้ต่างๆเนาะพี่น้องในครัวเรือนเนาะอันนี้ก็คือสรุปสั้นๆพี่น้องเนาะห้าข้อที่ว่าสินค้าของไทยที่ว่าคนลาวนิยมอ่าใช้พี่น้องตั้งแต่อดีตมาจนฮอดเดี๋ยวนี้เนาะปัจจุบันเนาะพี่น้องอาจจะมีคำเห็นอาจจะมีหลายๆคนว่ามันอาจสิผิดพลาดหรือว่าสิคิดแตกต่างกันไปพี่น้องก็สามารถคอมเมนต์อยู่อ่าคอมเมนต์ด้านลุ่มได้เลยพี่น้องเนาะเพราะว่าสิสิได้เอิ้นว่าผู้ค้าสิรู้นำพี่น้องเนาะพี่น้องอาจสิรู้หลายกว่าก็เลยสามารถแบ่งปันข้อมูลกันได้พี่น้องตอนนี้มันก็ค่ำเนาะพี่น้องมืดนะเฮ็ดคลิปแบบฟ้าวๆแหน่พี่น้องแบบรีบๆเนาะพี่น้องเพราะว่ามันมืดนะฉะนั้นก็ต้องขอบใจพี่น้องทุกคนที่ว่าเข้ามาเบิ่งคลิปวิดีโอนี้เนาะพี่น้องใครมีคำเห็นหรือว่าอ่าคำติชมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้พี่น้องสิมาตอบขอบคุณขอบอกขอบใจเนาะขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามในคลิปนี้นะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ